สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผมปอกับบ่าวโทนครับมื้อนี้ มาย่างเลาะทงไฮทงหน้านะครับ มาหา ยาสมุนไพร แก้โรคงูสวัดนะครับ โดยที่มีเมสีนะครับ เป็น คน ที่พามาเบิ่งนะครับ เป็นต้นไม้ ไม้ยืนต้นนะครับ คล้ายๆต้นสะแบงคล้ายๆต้นบักสมหม้อนะครับ เฮาสิใส่เปลือก เปลือกไม้นะครับ ไปต้ม กิน น้ำยามันนะครับ วิถีชีวิต วิถีชีวิตเฮาบ้านเฮาครับ ตัดหญ้าให้งัว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องว่ามันเป็นต้นแบบใด
น้ำเด้อมักสิ
ลักษณะใดนะครับ ในการเอายาเนี่ย เราต้องมีมือนะครับ ทางนี้เพิ่นเน้นเพิ่นเอามือวันอังคารนะครับ แต่งหมากแต่งพลูมาขอนะครับ ก่อนที่จะ สับเอาเปลือกมันนะครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วพี่น้องนี่ เนี่ย ลมอวยแล้วนะครับ มื้อเช้านี่ ลมเปลี่ยนทิศแล้ว มื้อเช้านี่นะครับ เริ่ม เริ่มสิมา เริ่มสิมีลมคือมื้อเช้า เดี๋ยวสิเปลี่ยนจาก ใส่ ตรงนะครับบ่ออก แต่ว่าสิเอาใส่ไปใส่นะครับ เพิ่ม ดักปลานะครับ นี่ครับพี่น้อง ภาษาทางการเพิ่นชื่อต้นอิหยัง
ชลีกชลีก
ภาษาทางนี้เอิ้นต้นชะลีก
อืม
ต้นนั้นก็แม่น
แต่ตัวนั้นคนตก ตัวนั้นแม่นี่
แม่น
แม่น
ใบคือกัน
อืมเดี๋ยวเอาใบไปให้เพิ่น
อันนี้
เอาใบไปให้เพิ่นเบิ่งน้ำยา
นี่ครับพี่น้อง ต้นชะลีก ชะลีก ชะลีก ของทาง เขมรเพิ่นเอิ้นนะครับ แต่ว่า ทางบ้านเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าต้นอิหยังนะครับ แต่ว่าลักษณะนี้แถวบ้านบ่ยังนะครับ ต้นชะลีก เนี่ย ใบ ต้นกาบคล้ายๆต้นสะแบงนะครับ แต่ว่าใบนี่จะบ่คือใบสะแบงนะครับ จะเป็นใบยาว ใบยาวนะครับ ใบสะแบงจะใบสั้นๆนะครับ แต่ตัวนี้จะใบยาวนะครับนี่ และอีกอย่างหนึ่งคือ เราต้องรอเวลานะครับ ที่เรามาก่อนเนี่ยเพราะว่าเรามาหาไว้นะครับ เรามาหา อาจสิพ้อหรือบ่พ้ออาจสิเห็นหรือบ่เห็นนะครับ เพราะว่าบาง บางไร่บางนาเพิ่นก็ตัด ตัดไปหมดแล้วนะครับ แต่อยู่นี่ยังนะครับ ต้องมาหานำทงนำทานำป่านำดอนนะครับจั่งสิพ้อ แล้วก็ต้องเป็นคนที่ รู้นะครับ ว่าต้นอิหยังแบบใดจั่งใดนะครับ จั่งค่อยสิเอาได้ เราต้องรอเที่ยงตรงนะครับพี่น้อง ต้องรอเที่ยงตรง จั่งค่อยสิเอาขอขอยานำเพิ่นได้นะครับ แต่งขันคำพลูคำหมากมาแล้วนะครับ ฮอดเวลาเราก็ขอเพิ่นแล้วก็ สับ เอาเปลือกเพิ่นนะครับ เอาแกน แกนเปลือกนะครับแกนเปลือกกันละ ไปต้มนะครับ ดื่มน้ำเพราะว่า เมื่อคืน อาการของงูสวัดนะครับมันก็ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอแล้วก็นอนบ่ได้เพราะว่ามันมีอาการร้อน ร้อนตานะครับวือวือวือมันออกร้อนนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นงูสวัดอยู่ในหัว แล้วบัดนี้ มันก็เหมือนอยู่ในเส้นประสาทของของตานะครับเฮ็ดให้ มันออกร้อนออกร้อนหัวออกร้อนตานอนบ่หลับนะครับกลางคืน อ่าเพราะว่าอาจจะกินของผิดหรืออิหยังจั่งซี้นะครับพวก ปิ้งย่างขั่วทอดพวกนี้คือห้ามเลยนะครับ อาจจะกินพริกผงนะครับซึ่งเป็นพริกขั่วพริกที่เราขั่ว ก็เลยเฮ็ดให้ผิดนะครับ มื้อเช้าก็เลยได้ ตอนแรก ใส่กุ้งมานะครับได้กุ้งมาก็ว่าจะอุกุ้ง ออเจาะกับปลาน้อยให้เพิ่นนะครับ ใส่บักบวบหน่วยหนึ่ง แต่พอเฮ็ดแล้วแม่บอกว่ากินกุ้งบ่ได้ว่าซั่น กินกุ้งบ่ได้ก็เลยได้เฮ็ด ซี่โครงหมูนะครับ ซี่โครงหมูไต้น้ำนะครับเฮ็ดคือกันกับไก่ใต้น้ำนั่นล่ะแต่ว่าเราใส่ซี่โครงหมูแทนนะครับ ก็จั่งค่อยได้กินข้าวแล้วก็นอนนะครับพักผ่อนกินข้าวกินยานอนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงพักฟื้นนะครับพี่น้อง การ ใช้ชีวิตของเราก็ยังบ่ทันกลับมาปกตินะครับการทำมาหากินก็ยังบ่ใช่ปกตินะครับ เฮ็ดให้ ค่าใช้จ่ายของเราก็ยัง บ่พอนะครับ ก็เลยต้องหาทางใหม่นะครับอวยก่อนครับพี่น้องช่วงนี้ เป็นช่วงที่ เราต้องรอดให้ได้นะครับเราต้องผ่านไปให้ได้ คือบางที่อาจจะต้องไปเฮ็ดงานนะครับ โดยที่เหมยลี่ก็ อาจจะต้องไปเฮ็ดงานสองเดือนสามเดือนนะครับ บ่าวโทนก็อาจจะเฮ็ดงานนำ ขายหอมนำจั่งซี้นะครับหรือว่าบางที่อาจจะ ขายหอมเพราะว่าช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่หอมสีเกตเริ่มปลูกแล้วนะครับ ประมาณเดือนกว่าสองเดือนเนี่ย ก่อนปีใหม่นี่หอมสีเกตจะออกสู่ ท้องตลาดนะครับบางคนเพิ่นก็ปลูกตั้งแต่พุ่นละ กลางเดือนที่แล้ว หรือว่าปลูกตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ บางคน บางคนก็เริ่มปลูกทยอยปลูกแล้วนะครับ ก็จะได้เก็บกู้อีกเทื่อนึงกับพุ่นละพี่น้อง กลางธันวาฮอดปีใหม่นะครับ แล้วก็สิเก็บกู้ยาวไปจนฮอดพุ่นละมีนา คือหอมศรีสะเกษนะครับ แม่สีบอกแล้วว่าต้นนั่นแน่นอนของแท้ ไปพี่น้องครับไปเบิ่ง ใกล้จะได้แล้ว แดด แดดดีลมดีมื้อนี้น้ำบกเร็วคัก
เออน้ำเริ่มบกคือวานล่ะ
ลม ลมก็เริ่มอวยมื้อเช้า
อืม
ปลาก็สิลงบัดนี้ สิเดี๋ยวใส่ไปใส่อีกรอบ
เออ
เดี๋ยวใส่ไปใส่ไว้
ไปไปไปอะไรลงลงจังซี่
ลมแบบนี้ปลาลงแน่นอนครับ น้ำก็บกเร็ว ปลามันก็เริ่มหาทางอวยแล้ว แต่ว่าปลาหลายอยู่มื้อคืนนั่งฟังก็บุบบับบุบบับอยู่ในกันนา
ลงหอย จังสิลงใจมองบ่ได้ลงไป
เอาใส่กุ้งมาใส่มื้อคืนเฮ็ดมื้อเช้าแม่ว่าพ่อกินกุ้งบ่ได้พะนะ <laughs> เฮ็ดเฮ็ดอุอย่างดี
เออ
ดีแต่ซื้อกระดูกไอ้ซี่โครงหมูมาก็เลยได้เฮ็ดซี่โครงหมูให้เพิ่น เฮ็ด
กินก็กินปลาน้อยๆกินได้อยู่มันกุ้งกินบ่ได้มัน กิน
บ่ฮู้แหล้วก็เฮ็ดใส่กดกับกุ้งกับปลาเลยแหล้ว
อืม
เฮ็ดจนแล้วพู้นล่ะ
ก็บ่บอกเนาะ
<laughs>
ว่าพอกินบ่ได้
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่ครับคลิปหน้า
อืม
สวัสดีครับ